ครับ ครับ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  ดีครับ พัฒนาที่เกิดคนกี่คน ร้อยแปดสิบประถมมัธยม มัธยม จากสปสาม ครับ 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 ติดตัวเด็กไหม หรือถ้าเอามาต้องเก็บไหม ต้องเก็บหมดแล้วไม่ให้เล่นใช่ไหม เก็บทุกเรียนป่ะ หรือไม่ทุกเรียนอ่ะแล้วแต่ แต่โรงเรียนนี้พอหนูเอามือถือมาเนี่ยเก็บไหม ตอนเช้าอ่ะ แล้วตอนเที่ยงเก็บไหมเก็บตลอดยาวทั้งวัน เก็บป่ะ ไม่แล้วตอนเที่ยงไม่เรียนอ่ะเอาคืนไหม ตอนเที่ยงเรียนอาศัยแล้วตอนเย็นก็ตอนเข้าเรียนใหม่ก็เก็บใหม่ จริงป่ะ เก็บไว้กับตัวเหรออ๋อนี่เก็บไว้กับตัว อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ว่าเนี่ยจะบอกว่าไม่ให้เอาไว้กับตัว เก็บเลยเข้าเซฟเลยขายเลยไม่ให้อ่ะทำได้ไหมเด็กๆจะว่าไหม มันไม่ใช่เรากำลังเรียนอยู่อ่ะ เรากำลังเรียนอยู่มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วหนูก็แอบ อะไร ดอกทานตะวัน เงาะ ตาล ขายกล่องเท่าไหร่ เนี่ยยี่สิบบาทใช่ไหมเดี๋ยวใครที่มาจากนอกเนี่ยขายคนละกล่อง นอกกองความเพียรเนี่ยทำอะไรบ้าง อาสาการทำงานเพื่อสังคม นะครับมีจิตอาสาอะไรบ้างครับทำจิตอาสายังไงบ้างโรงเรียน
ท่านประธานในพิธี ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีที่เคารพท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน กับผมนายธีรวัฒน์กิจเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนเบศ ในนามของคณะครูนักเรียนผู้บริหารนะครับขอต้อนรับ ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติกับโรงเรียนในวันนี้นะครับ ขอนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทราบถึงประวัติโรงเรียนพอสังเขปคร่าวๆนะครับโรงเรียนรัตนเบศเป็นโรงเรียน มัธยมศึกษาขนาดใหญ่นะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม มีนักเรียนปัจจุบันนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับโรงเรียนรัตนเบศนี่เป็นโรงเรียน เริ่มแรกและเป็นโรงเรียนแห่งแรกนะครับของจังหวัดนนทบุรี ก่อตั้งมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับซึ่งนับอายุขณะนี้หนึ่งร้อยสิบหกปีนะครับชื่อของโรงเรียน เป็นชื่อ เจ้าพระยารัตเบศนะครับซึ่งท่านได้มา ทอดกฐินที่วัดบางขวางขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นสมุหกลาโหมนะครับในรัชกาลที่ห้าได้มาทอดกฐินแล้วก็ได้มอบเงินนะครับให้กับท่านพระครูศิลาภิรมย์ซึ่งเป็นพระเจ้าวัดบางขวาง หนึ่งร้อยช่างนะครับในการก่อสร้างอาคารเรียนเป็นตึกขาวนะครับซึ่งตึกขาวแห่งนี้ก็คือตึกด้านหน้าของโรงเรียนซึ่งขณะนี้ยังคงใช้งานอยู่นะครับเป็นตึก ที่มีอายุหนึ่งร้อยสิบหกปีนะครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา กับผมนายคงเดชเนียมไผ่ ที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน จังหวัดนนทบุรี ในนามคณะกรรมการสปสยจังหวัดนนทบุรี ขอขอบพระคุณท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน จังหวัดนนทบุรี อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งกระทรวงยุติธรรม ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามนโยบายการแก้ไข
งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน โรงเรียนรัตนาธิเบศร์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม โครงการเปิดบ้าน ศอปสย โรงเรียนรัตนาธิเบศร์กราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวณัฐอนงค์ จุมวนา ประธานศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ในวันนี้ ดิฉันขอกราบเรียนความเป็นมาของศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนโรงเรียนรัตนาธิเบศร์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน และสร้างจิตสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบ และบทบาทในฐานะเยาวชนแกนนำภายใต้แนวคิดประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ ปีทรงครองราชย์วัตถุประสงค์เพื่อสกัดกั้นไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในโรงเรียนและเพื่อ
หนึ่ง สอง สามเปิดศูนย์ครับ
ปสยรพครับ รางวัลต่ออ่ารางวัลลำดับต่อไปนะครับ เป็นรางวัลแต่งคำขวัญคำประพันธ์นะครับ ในกิจกรรมเปิดศูนย์ประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนโรงเรียนรัตนาธิเบศร์นะครับ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนางสาวในในประพรเตี่ยววัฒนากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนางสาวพิกุลแซ่เถานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง นางสาวนิสิตาภาชนะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม